บริษัทไบโอคอนซูเมอร์จำกัดจัดกิจกรรมตามหาสาวมั่น อวดวงแขนขาวใสกับ วีไวท์ Ultra Clear and White Roll-On ครั้งที่ 2 จังหวัดชลบุรี โดยงานนี้มีพระเอกหนุ่มหล่อปอทฤษฎีมาร่วมกิจกรรมค้นหาสาวมั่นกับ วีไวท์ค่ะ ที่ห้างฟินิกซ์ดีพาร์ตเมนต์สโตร์บริษัทไบโอคอนซูเมอร์จำกัด ผู้ผลิตวีไวท์โรลออนสูตรใสแห้งไวไม่มีคราบ ได้จัดกิจกรรมโรดโชว์ตามหาสาวมั่น อวดวงแขนขาวใส กับ วีไวท์ Ultra Clear and White Roll-On ครั้งที่ 2 ขึ้น โดยงานนี้พระเอกหนุ่มหล่อปอทฤษฎีได้มาร่วมกิจกรรมค้นหาสาวมั่นกับวีไวท์ซึ่งกิจกรรมนี้ได้รับความสนใจจากสาวมั่นในจังหวัด เข้าร่วมกิจกรรมและลุ้นเงินรางวัล 5,000 บาท ที่วีไวท์โรลออนนำมามอบให้ นอกจากนี้บริษัทไบโอคอนซูเมอร์จำกัด ยังได้แนะนำวีไวท์โรลออนแบบเนื้อขาวและเนื้อใส ให้กับผู้ที่มาร่วมกิจกรรม โดยผลิตภัณฑ์วีไวท์โรลออนมีให้เลือกหลากหลายสูตร โดยจุดเด่นของผลิตภัณฑ์วีไวท์ทุกสูตร คือเป็น whitening roll-on ที่ทำให้ผิวใต้วงแขนเนียนเรียบขาวกระจ่างใส กล้าอวดใต้วงแขนขาวๆ แม้ในระยะประชันชิด นอกจากนี้ยังระงับเหงื่อสร้างความมั่นใจ ไร้กลิ่นไม่พึงประสงค์ ได้นานถึง 24 ชั่วโมง เป็นโรลออนเนื้อบางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะ แม้ในวันที่อากาศร้อน โรลออนวีไวท์เป็นสูตรอ่อนโยน เพราะมีส่วนผสมจากสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีแอลกอฮอล์และไม่มีคราบเหลืองบนเสื้อผ้าค่ะ